นี้ผมมาที่ธนาคารสัตว์น้ำทะเล เขามีศูนย์เรียนรู้ด้วยครับตรงนี้ นี่แหละครับ แล้ววันนี้ผมตื่นเต้นมากครับที่ได้มาที่นี่ เพราะว่าครั้งหนึ่งหลายปีมาแล้วผมก็เคยมา แต่ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับทุกวันนี้ แล้วก็เขามีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวมากมายครับ ตรงนี้ก็เป็นการปลูกปะการังใช่ไหมครับ ขยายพันธุ์ปะการังครับเขาไม่เรียกว่าปลูกเพราะเป็นสิ่งมีชีวิต เป็นสัตว์ครับเป็นสัตว์นะก็เมื่อกี้ได้ทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาด้านนี้ครับคุณโรสครับ วันนี้ผมขออนุญาตให้คุณโรสครับ เป็นผู้ช่วยถ่ายหน่อยครับ นี่ครับตรงตู้เนี่ยทรงขยายพันธุ์ปะการัง ปะการังที่ชื่อว่า ปะการังอ่อนหนังดอกเห็ดครับ ใช้เวลาตั้งแต่ปี 62 เนี่ยอยู่ในตู้นะครับ สวยงามมาก คือพอมีปะการังแล้วสัตว์น้ำทุกอย่างก็มาอยู่อาศัยนะครับ ก็เกิดเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของท่องเที่ยวด้วยครับ เอาละครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ เมื่อกี้ผมได้มีการปล่อยปูม้าแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับ ผมก็เลยไปนึกภาพว่าบ้านเรานั้นนะครับ ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับคุณรถ ปล่อยธนาคารโคกระบือ
ค่ะ
แต่วันนี้ผมได้ปล่อยธนาคารปูม้า
ยังเหลืออยู่นะครับยังปล่อยกัน
ผมเป็นการไถ่ชีวิตปูม้าเนี่ยครับ ผมก็ปล่อยแล้วนะครับเมื่อกี้
ปล่อยอีกค่ะปล่อยอีกสักหน่อย
เนี่ยครับ ปล่อยอีกเหรอสักตัวเหรอ
เนี่ยค่ะ
หมดแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ
อันนี้ค่ะใช่ลูกปูเนี่ยค่ะยกไปเลยค่ะ
อ๋อนี่ลูกปูฮะลูกปูที่ทาง ชาวประมงนะครับ ที่ว่ามาฝากไว้ที่ธนาคาร แล้วปล่อยตรงนี้ครับเขาได้ออกแบบสถานที่ไว้ครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมครับ อันนี้คือทางผู้อำนวยการที่ดูแลที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มีส่วนร่วม เป็นการ เรียนรู้แบบมีส่วนร่วม แล้วก็ช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อย่าลืมนะครับ มาไถ่ชีวิตปูม้า ต่อไปนี้ไม่ใช่เฉพาะไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วครับ เราไถ่ชีวิตปูม้า ปลาหมึกกุ้งต่างๆเนี่ยเราไถ่ชีวิตได้เลยครับนะก็เชิญชวนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณสวกครับ สวัสดีครับ คืนชีวิตสู่ทะเลไทย